หุย มาเร็วมาแล้ว พาดเฮ็ดนี่ พาดตัว นี่ เป็นกุ้มเป็นกอเลยเจ้า ปุ่น แฮว ไอ้ไปกบหู เฮ้ยน้อง จุ่มนี่เจ้า มาเก็บกัน สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภูสุคนเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพรข้าวป้านาเจ้าเจอกันบรรยากาศกลางป่าเช่นเคยเจ้าเนาะพามาหาเห็ดนะเจ้าเนาะ นี่ ป่าวันนี้จะเป็นลักษณะแบบป่าไฟไหม้นะ อ่ะ จะได้ก็รุ่นตะกันกับแพงเจ้าว่าวันนี้เรามานไหมนะเจ้าแพงก็เก็บเห็ดดินมาประมาณสี่ห้าวันละนะก็มาลุ้นเนาะวันนี้จะเป็นจะได้นะเจ้าเนาะยังจะพอมีให้เราได้เก็บหรือเปล่านะเจ้าป่าเดิมนะเจ้าเนาะที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะเจ้า ว้าวเจอแล้ว เห็นอะไรดอกแรกเขาเลยเจ้า ฮ่า น่าจะยังมีอยู่นะเพิ่งว่านะ ไป มันต้องมีอยู่กันเนาะ อืมอันนี้คือตัวอันนี้นี่คือตูมงามงามเนาะ อ่ะอ๋อ ออกตรงทางน้ำไหลนี่เจ้า โอ้ยดอกตุ่มๆเนี่ย อืม นี่ โอ้ย ได้ก่อนฮะ อุ้ยเสียดายเนาะน่าจะเจอสักสองวันก่อนเจ้า โอ้บ่ได้ อุ้ยเท่าหมดเจ้า ปล่อยเชื่อ อืมนี่ได้นี่ได้สามดอกเจ้า ขายาวๆเลยอะ เห็ดแป้งออกอยู่กลางถนนเลยเจ้า ความจริงมันมันมักออกเป็นหมู่นะเห็ดแป้งนั่นน่ะ เดี๋ยวหาหมู่เปาะกันเจ้า โอ้อยู่บ่ไกลกันนี่ดอกนึง นี่คือดอก ดอกเดียว อีกดอกนึง โอ้ดอกนี่ สองดอกเลยเจ้าโอ้ยเป้เห็นเจ้า ดอกนึง โอ้ยดอกนี้บ่ได้เปื่อยเจ้า นี่เป็นเห็ดกอขาวนะเจ้า นี่ดอกนึง ดอกนี้เปื่อน ดอกนี้งามเจียว ดึงบ่ค่อยได้ โอ้ นี่เป็นแถวเลยเจ้า โอ้ยเพ่เพ่เพ่ อุ้ยนี่เป็นจุ่มเลย โอ้ยสักมันว้านะหมอเหมาะเจ้า เปื่อยแล้ว นี่ เออนี่ได้ ตัวนี้เหรอ มันแข็งอยู่เนาะ อุ้ยดอกนี้อันนี้ดอกจูมนี่ได้อันนี้ดีแล้วแหละ ดอกนี้ต้องคัดเจ้า อ่านี่ได้อยู่ มาตอน มาช้าเนาะ โอ้ยนี่ เท่าเท่าลำอ่ะ อืมตรงดอกนี่กะตรงจะอีเจ้า ถ้ามันว้าเขาน่าจะได้แบบนี้เนาะตรงนั้นน่ะ นี่นี่ดอกนึงหมู่เดียวกัน โอ้โห นี่ ได้ก็ล่ะดอกนี่ เท่าล่ำ นี่ เจ้า อุ้ยไปถึงปุ่นเลยเจ้า ฮะ เวียดเลยอ่ะ นี่ เออนี่ได้ อ้าวมุกนี่เจ้าไปจุ่มเลย ดอกนี้ได้ก่อน มันบ่โดนฝนนะเจ้ากินได้เยอะ ดอกนี้ เอาอันนี้อันนี้ปล่อย นี่ดอกนึง หนึ่งเจ้า ดอกนี้หน้าแตกเนาะ พี่น้อง ดู ฝั่งนู้น โอ้ยเจอกันตอนเช้า กินได้ เป็นหนึ่งเนาะเป็นหนึ่งเนาะ น้ำพริกอะ ได้ก่อน ดอกมันแข็งเพราะมันเน่าแล้วเจ้า ดอกนี้ตูมดี อืมได้ก็มีเท้าล่ำเจ้าเอาดอกนี้ หุย มาเร็วมาแล้ว พาดเฮ็ดนี่ พาดตัว นี่ เป็นกุ้มเป็นกอเลยเจ้า ตัวปุ่น แฮว ไอ้ไปกบนี้ เฮ้ยน้อง จุ่มนี่เจ้า มาเก็บกัน เป็นหมู่เลย อ้าว เห็ดชนิดนี้เวลาเกิดชอบเกิดเป็นหมู่นะเจ้า ดอกนี้เลย เอาเถอะ โอ้ยนี่ มีดอกน้อยแต่เจ้า โอ้ยนี่ อันนี้กำลังดีเลยเจ้า นี่มีดอกนี้ตัว แยกเดียวกันเจ้า ยังห่มเดียวอยู่นะเจ้า แมงหอยกินปล่อยแต่นะเจ้าเนาะปล่อยเป็นกินเตอะ อืม โอ้ยหมูนี่หมูเดียวแพงเกือบเต็มตะกร้าเลยเจ้า น้อง เห็นบนจอมปลวกเขาเจ้า โอ้ยเสียดายเฮ็ดเท่า อยู่ในนี่เจ้า อืมดอกนี้แหละสวยโอ้ย พอละ อันนี้ได้ แบบถ้ามันกำลังตูมนี่ฮะจะงามมากเลยเจ้าเป็นแดง ตอนนี้ปล่อยเชื่อ อ่ะได้หลายแล้วเจ้าเนี่ยเกือบเต็มตะกร้าแล้วเจ้า หมูนี่ อืมเห็ดแดงแหมแล้วเจ้าโอ้นั่นก็ม่วย นี่สองดอกนี่น่าจะได้นะเจ้า นี่แดงน้ำหมาก แม่เจ้านี่สีม่วงๆเลย ม่วงเข้มเลยอะแบบนี้จะดอกหนาดอกใหญ่ดีเนาะ บ้านแท้ห้องเห็ดหน้าปังนะเจ้า ถ้าม่วงเข้มๆอุ้ยขา ใหญ่ ดอกเป็นมักหนามักใหญ่ดีนะเจ้า เห็ดแดง ใกล้ๆกันนะเจ้า นี่ อืมดอกนี้แข็งอยู่ โอ้ย นี่ดอกนึง จะได้ยินเสียงรถชาวบ้านนะเจ้าช่วงนี้เปิ่นเปิ่นเริ่มเข้าสวนกันแล้วเจ้า และแพ้ที่หาที่เกาะ บ่ไกลจากถนนหนทางนะเจ้า เก็บหน้าเล่ เดี๋ยวเจ้า เห็ดหน้าเล่นี่ดอกนึงเจ้า ดอกใหญ่ดีเนาะ เสียงแมงห้องดังดัง โอ้ยบานอยู่นี่เจ้าเห็ดแดง ได้กะล่ะ ผ่านมรสุมมาอีกแล้วเจ้าดอกตั้งแต่น้อยๆเลยเนาะ อุ้ยเอาเป็นจุ่มเลย อืม กำลังจีเลยเนาะนี่ ฮันอุ้ยน่าแรงนี่งามงาม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวพอนี่ก่อนเจ้ามันปองปอง ได้ค่ะอุ้ยเท่า อืม ดอกนี่เห็นจ้ะอุ้ยสองดอก นี่ เจ้า ได้แล้วเนี่ย ได้ไหม อุ้ยเสียมานี่ดอกนี้ อีกดอกนึง แล้วแวกเดียวกันนะเจ้าใกล้ๆกันด้วยอะ ดอกนี้อู้ได้ได้ได้ อุ้ยอุ้ย ดอกงามมากเลยอะ แบบเนี้ย ดอกนี้ สวย ดอกอ้วนๆเลยเจ้าเนี่ยดอกหนาๆเนี่ย ดอกนึงใกล้ๆกันเจ้า สองดอก นี่ให้ทานหน่อย มาแล้ว ดอกนี้ สวย ดอกนี้ถือว่างามมาก เห็ดทาน อันนี้เห็ดทานหน่อยดอก อืม อุ้ยนี่ดอกนึง นั่นแหละเจ้าดอกนี้ ดอกใหญ่ ใกล้ๆกันนะเจ้า ฮ่าเอาละเจ้าเนาะคิดว่าน่าจะหาเพียงตัวอีเจ้า ฮะ ไปเดี๋ยวเพลง ไปดูผลงานรวมๆกับเบาไทยบ้านนะเจ้าข้างนอกนะเจ้าไปนี่ ไป อ่าเบาไทยบ้านนั่งอยู่ฮั่นนะเจ้า เป็นได้ <laughs> ยิ้มเปื่อย เป็นได้มานก็
ปวดขาแล้วพอแล้ว
เออไหนดูผลงานนะเจ้า นี่อุ้ยดอกงามมาล่ะเนาะอุ้ยไปหมานดอกตูมก็ฮือเนี่ย
อืมช่วงสุดท้าย
นี่ของแพง แพงเหมือนจะลายนะแต่แพงเป็นดอกบาน <laughs> เห็ดบาน นะ น่าจะพอๆกันนะเจ้าจำนวนเห็ดตะกร้านี่ใบใหญ่กว่านะเจ้านี่วันนี้เราเก็บ ดอกกระเจียวตัวนะเจ้าเอาบะหลายนะเจ้า อ่ะตั้งใจว่าจะไปกินกับน้ำพริกเนาะนี่อ่ะเป็นเห็ดวันนี้เห็ดที่ได้ก็จะเป็นเห็ดรวมเห็ดเครื่องเห็ดดินนะเจ้าเนาะอ่ะเห็ดหลายชนิดเลยนะเจ้าเนาะจะได้เห็ดกอแดงเลยออกเป็นมูๆเลยแต่มันเท่า เอาบ่ได้ ค่ะเอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอขอก็ขอขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะอ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
เก็บไป
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
อ่าเฉพาะเห็ดดินเขาก็เก็บมาหลายคลิปเนาะหลายวันละเออ
เออมันเริ่มซีไว้แล้ว เริ่มบานนะครับผม
ไปเมื่อบ้านเมื่อบ้าน